ก็คงเข้าสู่คำถามต่อไป ท่านครับการเชือดไก่เชือดที่คอโดย ผ่านแค่หลอดลมเฉยๆแต่ไม่ผ่านเส้นเลือดแล้วก็หลอดอาหารทานได้ไหมครับแต่กล่าว ดุอาถูกต้องทุกอย่างบิสมิลลาห์
คือคือเวลาเชือดเนี่ยหลักเกณฑ์การเชือดมันก็มีก็คือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งไว้นะฟัสกุริสมัลลอฮ์
ครับ
คือการกล่าวนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะงั้น
ครับ อันนี้บอกว่ากล่าว
เวลาที่จะเชือดนะคือมุสลิมนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปสอนกาเฟรให้ท่องจำ
ครับ
บิสมิลลาห์นะ แล้วก็ไม่ไม่ใช่คือหมายถึงมุสลิม
ครับ
มุสลิมเชือดแล้วก็กล่าวนามบิสมิลลาห์
ครับผม
หรือ บิสมิลลาฮิอัลลอฮุอักบัร
ครับ
หรือบางทีไม่คุ้นน่ะ กับบิสมิลลาฮิอัลลอฮุอักบัรหรือบิสมิลก็มันคุ้นเคยอยู่กับจะกินน้ำกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมจะนอนกับบิสมิลลาฮิพอจะเอามีดลงไก่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่าถ้าในกรณี
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับได้
หรือบางทีตั้งอกตั้งใจอย่างดีเลยเพราะไม่เคยเชือดนะนะเพราะลืม
ไม่เป็นไร
ลืม ลืมกล่าว แต่มุสลิมเชือดแต่ลืมกล่าวถามว่าซอไหม
ครับ ซอ
ซอเชือดไก่ตัวนั้นเนี่ย
ครับ
กินได้ แต่นี้ในการเชือด มันก็ต้องพิจารณาว่าทำยังไงจะให้ตายให้ไวที่สุด
ครับ
เชือดทำยังไงจะให้ตายให้ไวที่สุดบรรดานักฟิกฮ์ก็มาพิจารณาละสิเอายังไงให้ตายที่สุดหนึ่งให้มันเส้นเลือดขาดหลอดลมขาดมันจะได้ตายให้ไวที่สุดนะมันจะมาได้ไม่
ครับ ไม่ทรมาน
ไม่ไม่ทรมานมัน
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่ เชือด
ครับ
แล้วมันตายให้ไวที่สุดบางคนนี่เถืออย่างนี้เลย
เกือบขาด
บางทีขาดคามือเลยกลัวกลัวจะไม่ไม่ไม่นะอ่าคือถ้าเราเชือดให้มันหลอดลมขาด
กลัวจะมาทรมาน
หรือเส้นเลือดขาด
ครับ
หรือทำให้มันตายให้ไวโดยโดยการเชือดอย่างชนิดที่คม
ครับ
ที่สุดแล้วก็คือว่าว่าว่าซอแล้วหรือบางครั้งเนี่ยเราไปสำรวจดูแล้วเอ๊ะเส้นเลือดอันนี้มัน
ใช้ได้ทานได้
มันยังไม่ขาดมันขาดเส้นเดียวนะหลอดลมมันขาดใช่แต่เส้นเลือดมันยังยังอ่านะมันซ้อ มันมันมันซ้อกินละ
ครับผม
อ่า
ก็คือทานได้
ทานได้ครับ
ครับผม ก็ ผ่าน แต่ครับกับคำถามต่อไปไวนะ
ฮะ ก็เราเป็นห่วงกังวลตอนนี้ในในปัจจุบันเนี่ยมันมี
ครับ
เอ่อเขามีสูตรเชือด ที่ไม่ทำให้เกิดแผล
เจาะ
ถ้าเขาเชือดเขาบอกเขาเชือดแต่ว่าเขามีสูตรวิธีเชือดเขาจะมีมีดเฉพาะในกรณีที่เอาเอาแหย่ลงไปแล้วก็
ครับ
เส้นเลือดก็ขาดหลอดลมก็ขาด
ครับ
แต่ว่าแผลที่เห็นเนี่ย
นิดเดียว
นิดเดียวมันเหมือนกับเป็นการ เจาะคอ
ครับผม
อ่าก็ผมก็เคยสำรวจด้วยตัวเองนะก็บอกอาจารย์ดูอ่ะก็แหวกเราก็เอาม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 าผ่ามาแหวกดูอ่ะมันมันก็ใช่แต่ว่าเขาเขามีเขามีเทคนิค
ครับผม
แต่ว่า เราเองก็ไม่สบายใจอ่ะเพราะเพราะว่า ร้านนู้นไม่ใช่มุสลิมขาย ก็มีหน่อยไงเจาะคอร้านมุสลิมขายมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ครับ ก็มีหน่อยเดียว
<laughs> ว่าเจาะคอแล้วก็อะไรก็ต้องไปสำรวจแต่ถ้าพี่น้องไม่มั่นใจเนี่ยเอาอย่างเชื่อชัวร์
ครับ ครับเอาสบายใจ
ๆอืมไม่งั้นไปไปดูก็ต้องมันนะขอแวะดูหน่อยซิมันมันซ้อไหมอะไรไหมเอาอย่างเชื่อชัวร์ๆเลย
ครับ
จะได้ไม่มีปัญหา
ครับอาจารย์ครับคำถามต่อไปนะครับทำงานกลับมาเนี่ยก็อิชาแล้วแล้วก็พลาดละหมาดเนี่ยไปหลายเวลาอยากทราบว่าจะทำยังไงถึงจะละหมาด จะย่อได้ไหมจะรวมได้ไหม คือพลาดไปหลายเวลากลับมาเนี่ยก็อิชาแล้ว
อืม
แล้วก็วิธีจะละหมาดเนี่ยจะละหมาดไงจะรวมหรือจะย่อ
คือ คือบางคนเนี่ยสูตรของบางคนเช้ามาละหมาดซุโบฮ์
ครับ
หรือบางคนออกแต่มืดไม่ทันซุโบฮ์ด้วยซ้ำไป ออกไปทั้งวันเลยนะบางคนได้ซุโบฮ์แล้ว แล้วมาขาดอะไรล่ะบ่ายก็ไม่ได้
ซุฮรี
อาซัดก็ไม่ได้มักกะเร็บก็ไม่ได้กลับมาเนี่ยก็อิชารอแร่แล้ว
เย็นก็ไม่ได้ มักริบ อิชาครับ
โอ้โหแล้วพอจะมาทำนี่ทำยังไงเนี่ย
โอ้โหสี่
สี่เวลาขนาดเวลาเดียวนี่ก็สาธุโอ้โหมันคิดถึงที่นอนแล้วแล้วก็ต้องมาย้อนทั้งสี่เวลาเนี่ยจะทำยังไงบ่ายบ่ายอาซัดมักริบอิชา
ครับ สิบห้า
นะ
สิบห้ามากกว่าตะเราะวีห์อีก
จะหาสูตรควบรวมสี่เวลาก็หาไม่เจอ
ไม่มี
หาไม่เจอ ถ้าเจอแล้วก็จะบอกให้แน่ให้แต่ว่ามันหาไม่เจอ
ไม่เจอ
เอารวมสี่เวลา
ครับ
ไม่เจอ อืมพอไม่เจอทำไงที่นบีใช้ให้รวมเนี่ยสำหรับคนที่มีอุซรนะ
ครับ
สำหรับคนที่มีอุปสรรคถามว่าอุซรอุปสรรคของเราเนี่ยเรารู้ตัวของเราเองดีเนี่ย เราไปบอกคนอื่นมาถามคนอื่นไม่รู้หรอกเพราะว่าปัญหาของเขาที่เขาเผชิญอยู่เจ้าตัวเขาจะรับทราบสภาพของเขาดี
เขารู้ดีกว่า ครับ
ว่าเนี่ยมันมันพลาดแน่เลยเพราะงั้นต้องต้องรวม
ครับ
ถ้าไม่รวมมันพลาดเวลาหนึ่งเวลาใดนบีสอนให้เราจับคู่อย่างนี้บ่ายคู่กับอาซัด
ครับ
มักริบคู่กับอิชา
คู่กับอิชา
มันรวมได้สองคู่แต่นี้เราเอาเอาสองคู่มาแพ็กรวมกันเป็นสี่
ครับ
นั่นผิดสูตร
ผิดสูตร
พอผิดสูตรรวมแล้วผิดสูตรทำอีก บางคนก็บอกว่ามันละหมาดในอิชาต้องให้เกียรติเจ้าของเวลาก่อนเพราะงั้น
ละหมาดอิชาอีกก่อน
ละหมาดอิชาก่อนพอละหมาดอิชาแล้วก็ตอนนี้ก็ย้อนสอนขึ้นไปละหมาดมักริบ
มักริบ
มักริบเสร็จแล้วก็อาซัดอาซัดแล้วก็บ่ายย้อนสอนเนี่ยย้อนสอนคือผิดสูตรเลย
อัสรี ครับ
เพราะว่าอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงอยู่เนี่ยมีเหตุการณ์ที่นบีรบติดพันนะนะ
ครับผม
พอรบติดพันเนี่ยทั้งบ่ายทั้งอาซัดมาจนกระทั่งเข้าเวลามักริบเนี่ย เวลาทำนบีก็ทำบ่าย คือไม่ใช่ทำเจ้าของเวลาก่อนให้เกียรติเจ้าของเวลาเหมือนอย่างที่เราคิด
ครับ
คือก็ทำบ่ายแล้วก็ทำอาซัด
อาซัด
แล้วก็ต่อด้วย
มักริบ
มักริบนี่ในกรณีที่มันรบติดพันตูนะ
ครับ
จนกระทั่ง มา ถึงขนาดนี้แต่ไม่ใช่อย่างเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสนามรบถึงขนาดนั้นนะ
แต่คือทำงาน
เออเพราะฉะนั้นมันต้องหาเวลาอ้าวในกรณีที่พักเที่ยงพักเที่ยงเนี่ยเข้างานบ่ายโมงใช่ไหม
ครับ ครับ
พอเข้างานบ่ายโมงเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยพักเที่ยง รับทานอาหารเรียบร้อยมีเวลาเหลืออีกละหมาดไปสิละหมาดบ่ายถ้าสมมุติว่า
กลัวไม่ทันอาซัด
อาซัดมันจะพลาดแน่ มันไม่มีที่ไม่มีทางหรืออยู่บนรถขากลับบ้านถึงบ้านแล้วมันจะมักริบ
ครับ มักริบ
อาซัดมันพลาดแน่เอ้า ก็เอาอาซัดในเวลาบ่ายได้ไหมมันดูอุซรของเราอุปสรรคของเราเนี่ยมันยังไง
ครับ
จับคู่มันให้ถูก
ครับ
คือไม่ใช่เอาสี่แพ็ครวมทีเดียวอืม
<laughs> พอสี่แพ็ครวมทีเดียวพอกลับมานี่เยอะอีก
เยอะอีกไม่ไหวอีกเพราะ
นอนดีกว่า
นอนดีกว่าเพราะงั้นบางคนเอาอิชาอย่างเดียว เนียดควบรวมเลย
หรือไม่ก็ละหมาดย่อ
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ทั้งนั้น
เพราะอันเนื่องมาจากละหมาดย่อและก็รวมสำหรับมุซาเฟรสำหรับคนที่เดินทาง
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในฮุกกลมของมุซาเฟรไปเอาละหมาดของคนมุซาเฟรมาปฏิบัติไม่ได้
ครับ